ตัดกันมาวันนี้ดีกว่า
ค่ะ
อย่างที่กราบเรียนเนี่ยนะครับเก้าปีที่รอคอย วันนี้เป็นวันแรกที่เขาเปิดรับสมัคร
ค่ะ
ผู้สมัครผู้ว่ากทม
พ่อเมือง พ่อเมืองกทมของเรา อืม
ต่อไปนี้คือข้อมูลจนกระทั่งถึงเมื่อวานเฉพาะแค่เมื่อวานนะวันนี้อาจเปลี่ยน
ค่ะ อาจเพิ่มขึ้นได้
พรุ่งนี้อาจเปลี่ยน
ใช่ เพราะเขาเปิดรับสมัครถึงวันที่สี่ค่ะ คุณดนัยยังมีเวลาอีกหลายวันอืม
สี่เมษายน
สี่เมษายน สามสิบเอ็ดถึงสี่เมษายนค่ะ
ครับ
เปิดรับสมัคร
ครับ ข้อมูลจนกระทั่งถึงเมื่อวานสามสิบมีนาคมมีผู้เปิดตัวสมัครผู้ว่ากทมแล้วทั้งสิ้นสิบสี่คนด้วยกัน
ณ ขณะนี้ สิบสี่คน
ด้วยความเคารพนะครับเราจะแบ่งผู้สมัครที่เปิดหน้าเปิดตากันออกมาแล้วสิบสี่แต่ด้วยความเคารพนะวันนี้อาจจะงอกเป็นสิบห้า
ค่ะ
สิบหกพรุ่งนี้อาจจะงอกเป็นสิบเจ็ด สิบแปด
ได้หมดค่ะ
ข้อมูลนับกระทั่งถึงเมื่อวานก็แล้วกันนะครับ
มีสิบสี่ รายชื่อที่ประกาศชัดเจนว่าจะมาชิงเก้าอี้ตัวนี้ค่ะ
เราจะแบ่งสิบสี่ผู้สมัครเป็นสามกลุ่มเป็นการแบ่งตามฐานการเมือง
ฐานการเมือง
หมายความว่าเป็นผู้สมัครที่มีฐานการเมืองเดียวกันเป็นผู้สมัครที่มีฐานการเมืองทับซ้อนกัน
ตัดคะแนน
กลุ่มที่หนึ่ง
เออ
กลุ่มที่หนึ่งประกอบด้วยสามเบอร์หนึ่ง
ค่ะ ดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ ลงในนามอิสระค่ะ
แต่แต่แต่ทุกคนก็รู้ว่ามีเงาของพรรคเพื่อไทยอยู่ข้างหลัง
แต่ ค่ะ
ถัดไปครับ
ถัดไปคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะ อดีตสสนะคะ จากพรรคก้าวไกลค่ะ
พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยจะอย่างไรฐานการเมืองมันทับซ้อนกันอยู่
ปฏิเสธไม่ได้หรอก
เบอร์ที่สามครับ
เบอร์ที่สามนะคะ นาวากาศตรีสิทธาธิวารีนะคะ ผู้พันปุ่นนะคะ อดีตสสกทมนะคะ จากพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ด้วยความเคารพไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์รวมถึงผู้ปันปุ่นมาจากพรรคเพื่อไทยดังนั้นวันนี้ใช้คำว่าอดีตพรรคเพื่อไทยแล้วกัน
ใช่ค่ะ ฐานเสียงมันก็อยู่กลุ่มเดียวกัน
กลุ่มแรกสามเบอร์สามคนชัชชาติก้าวไกล
วิโรจน์
และก็รวมถึงสิทธา
ค่ะ
ฐานการเมืองเดียวกันบ้างทับซ้อนกันบ้างตัดคะแนนกันเอง
อ่า
ก่อนที่จะไปสู้กับคนอื่นก็สู้กันเองก่อน
ตัดคะแนนแล้วใครได้เท่าไหร่ตรงนั้นว่าไป เออ
กลุ่มที่สองอาจกล่าวได้ว่าเป็นกลุ่มที่มีฐานการเมืองที่ทับซ้อนกันชัดเจนนะครับ
ค่ะ
หมายความว่าฐานลุงตู่
อ่า ท่านนายก
โอเค
อืม
อ่ะคนแรกครับ
ดร.สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์นะคะ ดร.เอนะคะ อดีตอธิการบดีนะคะ ลาดกระบังนะคะ จากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะอืม
ด้วยความเคารพนะครับสวมเสื้อประชาธิปัตย์ก็จริงแต่ดร.เอในนามประชาธิปัตย์มีเงาของติ่งลุงตู่ทับซ้อนอยู่
ค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้
ค่ะ
คือคือคือเอ่อ เอฟ ซี ของประชาธิปัตย์กับ เอฟ ซี ของลุงตู่เนี่ยมันไหลไปไหลมา
เออ มันวิ่งไปวิ่งมา
อ่ะคนต่อไปคนต่อไป
อืม คนต่อมาคุณจ้ำสกลทีภัททิยกุลค่ะ อดีตรองผู้ว่ากทมนะคะ ลงในนามอิสระ อดีตกปปสอืม
แต่ก็ชัดเจนนะมีเงาของลุงตู่ซ้อนอยู่ข้างหลังมีเงาของกปปสซ้อนอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
ถัดไปครับ
อดีตผู้ว่ากทมหมาดๆเหมือนกันนะคะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะ ลงในนามกลุ่มรักกรุงเทพ
ในนามกลุ่มรักกรุงเทพแต่ข้างหลังของบิ๊กวิน
เป็นใครคะ
เห็นเงาของลุงตู่
ค่ะ
ดังนั้นในกลุ่มที่สองประกอบด้วยสามคนมีฐานการเมืองทับซ้อนกันอย่างชัดเจนนะครับ
เออ
กลุ่มที่สามก็อื่นๆอีกมากมายเป็นผู้สมัครอิสระบ้างอะไรบ้างนะฮะไปดูกลุ่มที่สามนั่นนะครับ
ค่ะ ที่ชื่อเข้ามาแล้ว
กลุ่มที่สามก็ค่อนข้างจะหลากหลาย
ค่ะ
ไม่ปรากฏฐานการเมืองที่ชัดเจน
อืม
นะครับคนแรกครับ
คุณลสนาโตสิตกูลค่ะ เป็นอดีตสวนะคะ ลงในนามอิสระค่ะ
ก็คงจะได้เสียงจาก เอ็น จี โอ คงจะได้เสียงจากกลุ่มชนชั้นปัญญาชนสักจำนวนหนึ่งแต่จะมากพอหรือไม่ก็เป็นประเด็นถัดไปครับ
ค่ะ ถัดไปนะคะ คุณประยูรคลองยศนะคะ เป็นอดีตรองผอนะคะ ปกกทมนะคะ ลงในนามอิสระเช่นเดียวกันนะคะ ก่อนนี้จะไปอยู่กับพี่เต้ค่ะ แต่ตอนนี้ลงอิสระเรียบร้อยแล้วค่ะไม่อยู่พรรคไทยศรีวิไล
ด้วยความเคารพ ด้วยความเคารพดร.ประยูรเป็นอดีตข้าราชการกทม
ค่ะ
ลงสมัครเที่ยวนี้ไม่ได้หวังจะชนะ
อืม อ้าว แล้วลงทำไมคะ
ลงเพื่อเปิดเวทีด่า
อ๋อเหรอคะ อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอคะ
คนกทมเขานินทากันสนุกสนาน
ว่า
ดร.ประยูรกับผู้ว่าอัศวินเนี่ยเขาเป็นคู่กัด
อ๋อ ใช่ไหมมือไม้เมากันไง อืม
เขาเป็นคู่กัดโอ้โหสนุกสนานมากเลย
ค่ะ เดี๋ยวคงสนุกค่ะ
ถัดไปครับถัดไป
ถัดไปนะคะ สาวสวยนะคะ คุณจิ๊บสศิการนะคะ วัฒนจันทร์นะคะ เป็นนักธุรกิจสาวนะคะ ลงในนามของกลุ่มใส่ใจ อืม
No comment ฮะผมไม่รู้
อ้าว
background ของเธอจริงๆรู้แต่ว่าเพื่อนๆเรียกเธอว่าคุณจิ๊บ
เธอเป็นนักธุรกิจมายี่สิบ กว่าปีค่ะ คุณจิ๊บ คุณจิ๊บ ถูกต้อง
คุณจิ๊บ
อืม
ซี อี โอ จิ๊บ
ใช่ค่ะ
ถัดไปครับ
ถัดไปนะคะ คนนี้ก็คุ้นๆอยู่ในแวดวงการเมืองค่ะ คุณอุเทนชาติพินโยค่ะ เป็นอดีตหัวหน้าพรรคคนไทยค่ะ รอบนี้ลงผู้ว่ากทมในนามอิสระ
ครับถัดไปครับ
คุณธเนศวงศาค่ะ เป็นนักธุรกิจเหมือนกันลงในนามอิสระค่ะ
มาได้อย่างไรและคาดหวังอะไรจากการลงผมไม่ทราบยังไม่มีโอกาสได้สนทนาด้วยถัดไปครับ
อืม ค่ะแต่คนนี้ประกาศตัวมาแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าเปิดเลือกตั้งเมื่อไหร่จะลงสมัครค่ะ คุณโคสิทธิ์สุวินิจจิตค่ะ เป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพิ่งลาออกหมาดๆเลย ลงในนามอิสระวันนี้มายื่นใบสมัครชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทม
ถ้ามีโอกาสได้คุยกับคุณโคสิตก็จะถามครั้งเดียวไม่พอหรืออย่างไรคุณโคสิต
เขาประกาศไปแล้วไอ้รอบหน้าจะลงอีก นี่ไง
เอาเอาเอาถัดไปครับถัดไป
คุณไกรเดชบุญนาคค่ะ เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาไทยนะคะ ก็ลงในนามพรรคประชาไทยค่ะ
ครับถัดไปครับ
คุณสุภชัยนะคะ ดรสุภชัยนะคะ ตันติคมค่ะ เป็นอดีตที่ปรึกษาผู้ว่ากทม ก็ลงในนามอิสระ
ครับสุภชัยก็ดีประยูรก็ดี
ค่ะ
ก็รู้ว่าแพ้แต่ลงทำไม
ลงทำไม
น่าจะมี agenda ส่วนตัวส่วนตัวบางประการ
เออ
และน่าจะเป็น agenda ที่ไปเกี่ยวพันกับบิ๊กวินอัศวินขวัญเมือง
เออ ผู้ว่าอัศวิน
ไม่ทราบสิครับ
ก็รอดูแล้วกัน ตอนหาเสียงเนี่ยแหละ อาจจะได้แพรมๆอะไรได้เห็นกัน อืม